โอมชานติ วันนี้วันที่ 28 เดือนสิงหาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกได้ยิน สุดท้าย วัน ของยุคบรรจบพบกันที่สูงส่งนี้ได้มาถึง เมื่อลูกนั้นจะมาเป็นมนุษย์ที่สูงส่งที่สุด คำถาม การกระทำที่คดโกงอะไรซึ่งเกี่ยวข้องอยู่กับการชนะ และการแพ้ ทำให้มนุษย์นั้นไม่มีความสุข คำตอบ การพนัน คนหลายคนนั้นมีนิสัยในการพนัน การกระทำนี้นั้นคดโกงเพราะเมื่อบางคนนั้นแพ้ มีความทุกข์และเมื่อเขาชนะมีความสุข พ่อนั้นได้ให้คำสั่งกับลูกๆลูกๆให้แสดงการกระทำที่สูงส่งอย่าได้แสดงการกระทำใดๆที่สูญเสียเวลาของลูก ให้เพียรพยายามที่จะได้รับชัยชนะอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สาระของคุณธรรมจุดแรกเติมอาภรณ์ของลูกด้วยอัญมณี แห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลายนี้ แต่ละอัญมณีนี้ซึ่งมีค่าเป็นพันพันล้านให้สติปัญญาของลูกซึมซับความรู้นี้แล้วต่อมาบริจาคให้กับคนอื่นๆ จุดที่สองให้ทำตามคำสั่งที่สูงส่งของสีสีอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะทำตัวลูกเองให้กลับมาสาโทปทาน จงเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ พรขอให้ลูกนั้นมีความตั้งใจที่บริสุทธิ์และมีความปรารถนาที่สูงส่งต่อทุกดวงญาณแล้วจงมาเป็นหงส์อันศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยสติปัญญาหงส์ การมีสติปัญญาเป็นหงส์หมายถึงการมี ความคิดที่บริสุทธิ์สูงส่งตลอดเวลากับทุกๆดวงญาณ ก่อนอื่นทั้งหมดให้แยกแยะความตั้งใจของทุกดวงญาณแล้วต่อมาเข้าใจ อย่าได้ให้สติปัญญาของลูกนั้นมีความตั้งใจที่ไม่บริสุทธิ์หรือธรรมดาต่อดวงวิญญาณใดๆผู้ที่มีความตั้งใจที่บริสุทธิ์และความปรารถนาที่บริสุทธิ์นั้นเป็นหงส์อันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อพวกเขาเห็นหรือได้ยินสิ่งใดที่ไม่ให้ประโยชน์ต่อดวงญาณใดๆพวกเขานั้นจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ให้ประโยชน์นั้นด้วยทัศนคติของการให้คุณประโยชน์สายตาของเขาต่อทุกๆดวงญาณนั้นจะอยู่อย่างสูงส่งบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยความรัก คติพจน์ จงมาเป็นแม่น้ำคงคาแห่งความรักเช่นนั้นที่พ่อมหาสมุทรแห่งความรักปรากฏให้เห็นผ่านลูกอัจฉะ โอมชานติ